พล นิกร กิมหงวน ตอน ทับตะโก เมื่อคาดิแลกเก๋งสีฟ้าหม่นเข้ามาในบ้านพัชราภรณ์ตอนเย็นวันนั้น คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว และเห็นจิ๊บวิลลี่สีเทากลางเก่ากลางใหม่หมายเลขทะเบียนลบ เก้าแปดหกห้าจอดอยู่ที่หน้าบันไดตึก และคนขับรถคันนั้นซึ่งแต่งกายคล้ายกับคาวบอยนั่งจ๋องอยู่บนเก้าอี้สนามรอคอยเจ้านายของเขา เอ๊ะใครมาวะรถคันนั้นมาจากราชบุรี เจ้าคุณปัจจนึก ซึ่งนั่งคู่กับเจ้าแห้วตอนหน้ารถพูดขึ้นเปรยๆ <laughs> รอบอไม่ใช่โรงพยาบาลบ้าหรือครับ นิกรถามเสียงหัวเราะ ท่านเจ้าคุณหันมามองดูลูก